สวัสดีครับ Sales On Tour วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ Soul Origin เกษตร Interchange นะครับ อยู่กับกีตาร์เป็น Living Creator ประจำโครงการครับ มาชมกันเลยครับ ระบบ Security นะครับจะใช้เป็น Face Scan นะครับ เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยครับ เข้ามาจะเป็นโถงล็อบบี้นะครับ ห้องแรกจะเป็นห้อง Conference Room นะครับ สามารถจัดประชุมจัด meeting ได้ มีจอทีวีสามารถ cast งานผ่านขึ้นทีวีได้เลยครับ ส่วนห้องต่อมาตรงฝั่งด้านนี้นะครับ จะเป็นห้อง Live and Streaming Room ครับ ตรงนี้สำหรับเราอินฟลูเอนเซอร์นะครับ TikToker สมัยนี้ก็สามารถมาถ่ายรูปถ่ายโปรไฟล์ได้ หรือว่าลูกบ้านที่มาอาศัยอยู่ที่นี่ครับ ลูกบ้านกีตาร์ก็คือมาถ่ายรูปถ่ายโปรไฟล์กันบ่อยครับ โซนต่อมาจะเป็นโซนรับรองรับแขกนะครับ จะมีโซฟาให้นั่งด้วยนะครับ แล้วก็มีหินนะครับ ตรงนี้เป็นหินนำเข้าด้วย เป็นหินจริงทั้งหมดเลยนะครับ ชื่อว่า Black Forest แล้วก็ Grey Emperado ครับ ต่อมานะครับจะเป็นโซน private working นะครับ จะแบ่งเป็นล็อกๆ สามารถมานั่งเรียน นั่งประชุม หรือว่านั่งทำงานได้ เพิ่มความเป็น private ในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ต่อมาโซนต่อมานะครับจะเป็น Auto Parking นะครับ ของเราจะใช้ระบบ Auto Parking เป็นแบรนด์เดียวกับแบรนด์ของเซ็นทรัลเลย เป็นแบรนด์มหาจักรนะครับ ตรงนี้จะช่วยรักษาสภาพรถนะครับ กันแดดกันลมกันฝนนะครับ ลิฟต์จะมี 3 ตัวนะครับ โดยเป็นลิฟต์โดยสารทั้งหมด 2 ตัว แล้วก็ลิฟต์ service 1 ตัวด้านนอกครับ ลิฟต์ของโครงการจะเป็น High Speed นะครับ 1 ชั้นต่อ 1 วินาที โดยห้องพักอาศัยจะเริ่มต้นที่ชั้น 7 ครับ จะเป็นโซน Resident ชั้น 7 จะเลยรางรถไฟฟ้ามาแล้ว ทำให้ทุกห้องบนตึกนี้ครับ เคลมว่าจะไม่ถูกบังหรือ block view ทั้งตอนนี้แล้วก็ในอนาคตแน่นอน เพราะว่ารอบๆโครงการเป็นสถานที่ข้าราชการหมดเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ดินผืนสุดท้ายด้วยที่สามารถขึ้นโครงการได้ เคลมว่ารถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลมาลงครับ อนุมัติจะเป็นปี 2573 ตรงนี้มูลค่า value อะครับ ในอนาคตจะปล่อยเช่าหรือว่าจะซื้อไว้ลงทุนขายต่อก็ได้กำไรแน่นอนครับ ส่วนกลางจะมีทั้งหมด 4 ชั้นครับ ก็คือชั้น 1 ที่เราเพิ่งชมไปนะครับ ชั้น 22 ชั้น 23 แล้วก็ชั้น rooftop ครับ มาเริ่มกันที่ชั้น 23 นะครับ จะเป็นโซน Wellness โซนสุขภาพครับ โซนแรกจะเป็น Sky Swimming Pool นะครับ ตรงนี้จะมี 2 โซนหลักๆนะครับ โซนด้านขวาเนี่ยจะเป็นโซน Wellness นะครับ จะมี Aqua Bike นะครับ ตรงนี้คุณหมอคุณพยาบาลจะชอบมาก เพราะว่าจะช่วย save ในเรื่องของข้อเข่า แล้วก็จะช่วยกระชับผิวด้วยครับ ต่อมาจะเป็นอ่างจากุซซี่2อ่างนะครับ สามารถลงไปนวดตัวได้ ที่โค้งๆจะเรียกว่า Aqua Therapy นะครับ ตรงนี้สามารถใช้แรงน้ำในการหล่นมาครับ จะใช้สามารถนวดไหล่ได้ ส่วนโซนด้านขวาครับ จะเป็นโซนปกติเลย ความลึกเริ่มต้นอยู่ที่ 1.2 เมตรครับ จะเป็นรูป L shape นะครับ เชิญเลยครับ ทางด่วนที่ใกล้ที่สุดนะครับ ก็คือวิภาวดี อีกทางหนึ่งอะครับ สามารถลัดเลาะไปตรงฉลองรัชได้นะครับ ด้วยความที่เข้าออกได้2ทางอะครับ แล้วก็ติดถนนถึง3สายเนี่ย ก็คือการเดินทางไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ ว่าจะเดินทางลำบาก เพราะว่ามันง่ายมากๆ ห้องน้ำจะแบ่งเป็นโซนผู้ชายผู้หญิงนะครับ ภายในห้องน้ำจะมีล็อกเกอร์ครับ ห้องอาบน้ำ แล้วก็ห้อง Aroma Steam ตรงนี้จะช่วยถนอมในเรื่องของผิว ผิวไม่แห้งครับ แล้วก็จะช่วยปรับอุณหภูมิร่างกายนะครับ หลังเล่นน้ำหรือว่าว่ายน้ำเสร็จเนี่ย ขออนุญาตโชว์ วิวที่เป็น top view ของโครงการนะครับ จะเป็นวิวมหาวิทยาลัยเกษตรครับ วิวสีเขียว พื้นที่กว่า 755 ไร่ครับผม ห้องต่อมานะครับ เป็นห้องซาวเลานะครับ จะเป็นเกลือฮิมาลายันนำเข้าจากปากีสถาน ตรงนี้จะช่วยรักษาแล้วก็บำบัดอาการภูมิแพ้แล้วก็อาการนอนไม่หลับครับ ต่อมาจะเป็นห้องออกซิเจนเลาส์นะครับ ตรงนี้จะมีเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับ จะช่วยบำบัดแล้วก็รักษาทางเดินหายใจครับผม แล้วก็จะมีเครื่องนวดนะครับ ไฟฟ้า ตรงนี้สามารถนวดตัวได้เลย นวดได้ทั้งตัวเลยนะครับผม ห้องนี้จะเป็น Sky High Fitness นะครับ จะเป็นฟิตเนสลอยฟ้าเลยหนึ่งเดียวในย่านเกษตรเลยครับ จะมีลู่วิ่ง จักรยาน cardio แล้วก็ weight training ครับ มีเสื่อโยคะให้นะครับ สามารถมาเล่นมาผ่อนคลายได้ ส่วนห้องนี้จะเป็นห้อง Multi Purpose นะครับ ก็สำหรับ Booking นะครับ ไว้สำหรับเรียนโยคะนะครับ หรือว่าจะมาใช้บริการเต้นก็ได้ครับ ที่นี่จะมีคอนเซปต์จะเน้นในเรื่องของ wellness นะครับ มากกว่าการพักอาศัยคือสุขภาพที่ให้คุณได้ครับ แล้วก็จะมีชั้น rooftop อีกชั้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนะครับก็คือว่าอยู่ในระหว่างการตกแต่งนะครับ ตกแต่งเสร็จก็คือปลายเดือนนี้ สามารถเข้ามาดูพลุได้ ล่าสุดก็คือเพิ่งจัดงานปีใหม่ไปครับ ก็คือมีการชมพลุกันที่ชั้น rooftop ด้วย ชั้น 22 จะเป็นชั้นที่มีคอนเซปต์ที่เป็น Entertainment นะครับ จะมีหลักๆ 3 ห้องด้วยกันนะครับ ห้องแรกจะเป็นห้อง Social Lounge นะครับ ห้องนี้จะมีจอโปรเจคเตอร์ขนาดกึ่งโรงหนังเลยนะครับ เป็นมินิโปรเจคเตอร์นะครับ สามารถมานั่งผ่อนคลาย หรือว่า Booking ไว้จัดสัมมนาจัดปาร์ตี้ได้ครับ ก็สามารถ cast มือถือครับ เข้าโปรเจคเตอร์แล้วก็ cast ขึ้นจอได้เลยครับ จะมีบาร์ตรงนี้นะครับ ก็มีตู้แช่ไวน์ให้ มีตู้เย็นให้ครับ ก็สามารถซื้อวัตถุดิบนะครับ หรือว่าซื้ออาหารมานั่งรับประทานได้นะครับ ห้องนี้จะเป็นห้อง private dining room นะครับ ก็สามารถซื้อของมารับประทานห้องนี้ได้ พร้อมกับชมวิวแบบ 360 องศาครับ จะเป็นวิวเมืองกรุงเทพเลยนะครับผม ส่วนห้องนี้จะเป็นห้อง co-kitchen นะครับ มีอุปกรณ์ให้ครบเลย สามารถซื้อวัตถุดิบมาประกอบอาหารได้ นะครับ ซึ่งท่านใดนะครับที่มาอยู่ที่นี่ครับ ก็สามารถเดินไปตลาดอมรพันธ์ได้ ซึ่งเป็นตลาดที่ดังที่มากๆเลยในย่านเกษตรนะครับ ซื้อวัตถุดิบมาประกอบอาหารได้ ต่อมาเป็นห้อง private style นะครับ ห้องนี้จะจัดทำขึ้นเพื่อ ปัจจุบันนะครับ มีการจ้างช่างแต่งหน้ามาแต่งในคอนโดเยอะนะครับ ก็สร้างห้องนี้มาเพื่อ support ตรงนี้ด้วยครับ เพราะว่าจะไม่ต้องให้ช่างแต่งหน้าเข้าห้องได้เลย ก็คือมาแต่งห้องนี้ได้นะครับผม เชิญเลยครับ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องที่ฮอตฮิตที่สุดครับ จะเป็นห้อง massage แล้วก็สปานะครับ ตรงนี้ไว้ทำงานจะชอบมากครับ จริงๆผ่อนคลายเหมือนอยู่โรงแรมเลย มีอุปกรณ์ให้ครบนะครับ ทั้งผ้านะครับ น้ำยาปันปุรินะครับ น้ำยานวด แล้วก็มีห้องอาบน้ำให้ด้วยครับ สำหรับลูกบ้านนะครับก็สามารถขึ้นมาผ่อนคลายได้กับส่วนกลางที่เน้นไปทางการชมวิวพื้นที่สีเขียวของมอเกษตรครับ ซึ่งโครงการนี้ครับก็คือเป็น private ที่สุดด้วยในย่าน เพราะว่าจริงๆประกอบด้วยห้องทั้งหมดแค่ 300 ยูนิตเท่านั้นเอง ส่วนใหญ่คนที่พักอาศัยครับก็จะเป็นวัยทำงานนะครับ คุณหมอคุณพยาบาลที่ทำงานอยู่มอเกษตร ดังนั้นเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะเป็นวัยทำงานที่ทำงานเป็นกะครับ ก็จะมีความเป็น private มากที่สุดเลย เคลมว่าเป็น private ครับ เป็นคอนโดที่เป็น private มากที่สุด โซนนี้จะเป็นโซน Resident นะครับ ความพิเศษก็คือ Mailbox จะแยกตามชั้นแบบนี้เลยครับ ทางนิติจะเป็นคนเอามาใส่ให้เพิ่มความสะดวกสบายกับลูกบ้านมากยิ่งขึ้น นะครับ ข้อดีก็คือว่าห้องขยะนะครับ ห้อง control เนี่ยจะไม่รวมกับห้องพักเลย ห้องพักจะแยกโซนออกมาทำให้เพิ่มความเป็น private ครับ แล้วก็แก้ปัญหาในเรื่องของกลิ่นด้วย ต่อฟลอร์ครับจะมีทั้งหมด 19 ห้องครับผม ตอนนี้เหลือประมาณ 5% สุดท้ายแล้วครับผม ถ้าใครสนใจอะครับก็สามารถใช้โปรโมชั่นณเดือนนี้ได้ เป็นโปรโมชั่น Line Point ครับ ห้องนี้จะเป็นห้อง one bedroom นะครับ เข้ามานะครับก็จะเห็นเป็นโซน living ก่อนเลยนะครับ floor to ceiling จะสูง 4.2 นะครับ เพิ่มความโปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้นครับ ความพิเศษของที่นี่ครับคือให้กระจกมาเต็มบานแบบนี้เลยนะครับ สามารถ take view ได้แบบ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับผม แล้วก็ชั้น 2 นะครับ ตรงนี้ก็คือปิดมาให้เต็มบานแบบนี้ครับ จะใช้เป็นกระจกตัดแสงสีเขียวนะครับผม รอบๆกระจกเนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของแผ่นซับเสียงไปทำให้สังเกตดูว่า จะไม่ได้ยินเสียงรบกวนภายนอกเลยครับ ด้วยความที่เป็นคอนโดที่สร้างใหม่ครับ ฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็จะอัปเกรดให้เป็นปัจจุบัน อย่างเช่นตรงนี้ครับจะมีตู้เก็บของนะครับ สามารถเก็บพวกอุปกรณ์ทำความสะอาด หรือว่าเก็บกระเป๋ากอล์ฟได้ครับ โซนนี้จะเป็นโซนครัวนะครับ จะใช้เป็นหินสังเคราะห์ทั้งหมดเลย ก็เพิ่มความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้มาก็คือเป็นไมโครเวฟฮูดดูดควันนะครับ จะเป็นของยี่ห้อเทกาตรงนี้จะเพิ่มในเรื่องของความแข็งแรงครับ ภายในห้องน้ำนะครับ จะแยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับ ชักโครกสังเกตจะเป็นชักโครกลอยครับ เวลากดน้ำเนี่ยข้างล่างจะไม่ได้ยินเสียงห้อง น้ำของเรา เราก็จะไม่ได้ยินเสียงห้องข้างบนด้วยครับ และความพิเศษจริงๆ อันนี้ที่ลูกค้าชอบเป็นพิเศษนะครับ ก็คือจะเป็นตัว Smart Mirror ตรงนี้ จะเหมือนมีทีวีในห้องน้ำนะครับ ก็สามารถเปิดดูหนังฟังเพลงได้นะครับ เปิด YouTube Netflix ตามใจชอบเลยนะครับ พร้อมกับให้ปลั๊กตรงนี้สำหรับคุณผู้หญิงก็สามารถไดร์ผมเป่าผมได้ครับ พร้อมกับความพิเศษนะครับ เราออกแบบตรงนี้มาเพื่อ สอดคล้องกับการใช้ชีวิตจริงนะครับ ก็คือสามารถนั่งถอดรองเท้าได้ มีตู้เก็บรองเท้าให้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บพวกกระเป๋าได้นะครับ จะใช้เป็น soft close ทั้งหมดนะครับ เป็นประมาณนี้ครับ หากใครสนใจนะครับ ก็สามารถทักที่เพจ Facebook นะครับ หรือว่า Line แอดหรือว่าเป็นเว็บไซต์ของทาง Origin ได้เลยนะครับ ก็ยังไงนะครับ อย่าลืมมาใช้โปรโมชั่นของเราได้นะครับ เป็นโปรโมชั่น Line Point นะครับ คือแลกรับ Line Point นะครับ1 Line Point ต่อ 1 บาทนะครับ สามารถใช้เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าหรือว่าสั่งของได้นะครับ combo set ที่2นะครับ ก็คือเป็นโปรพร้อมตกแต่งนะครับ ก็คือ มีเฟอร์นิเจอร์ให้ แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ครบ ได้ห้องพร้อมอยู่ในราคาห้องเปล่าครับ combo set ที่3นะครับ ก็คือจะเป็นโปรโมชั่นอยู่ฟรี 12 เดือนเลยครับผม ยังไงถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อกันมาได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ